เรียบร้อย
ฟุกไปแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะเสียใจด้วย มันปลุกแล้ว
ไม่เจ็บใช่ไหมเพราะว่าดินมันปูด
พอดินมันปูด
ส่วนไข่แน่แล้วอีเกตล่ะ
เปิดเอง
รถอีเกตเป็นหอยแล้วเจ้า เอาไว้นะ
รถพิสูจน์
มาค่ะลุกมาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ไปพิธีกรกันหนูแซม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาพบกับดิฉันมารินีอีกแล้วนะคะแน่นอนค่ะพบกับดิฉันแล้วต้องเป็นคุกข่าวเด็ดคนดังอีกแล้วนะคะตอนนี้หลังจากที่ดิฉันกำลังสระผมทิสเมนต์หมักทิสเมนต์สามนาทีเสร็จใหม่ๆค่ะได้รับเสียงกรี๊ดกราดยิงดังมากค่ะมาดูค่ะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นรถล้มค่ะ รถล้มค่ะหมวกกันน็อกกระจายเลยนะคะ
เจ้าของรถมาแล้วค่ะ
ผู้เสียหายอันนี้คือผู้เสียหายนะคะเชิญสอบถามผู้เสียหายนะคะ
รู้สึกไงบ้างคะ
เร็วฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลย
โอเค
เดินอีเกต เดินลงมา
เนาะไปนอนเถอะ
น้องไม่นอนเถอะไม่ต้องยุ่งค่ะ ขยับไปด้านนู้น
ทำต่อไปเถอะ
ไปไปนอนนะไป
ดินเป็นขี้โต
ทำทำจนถึงสุดท้ายเลยอ๋อ
โทรเรียกประกันด่วนเลยนะคะเหตุเกิดอย่างนี้แล้วประกันต้องมารับผิดชอบสำหรับรถเรานะคะรถเราจอดไว้ดีๆนะคะแต่กลับลมได้นี่ไม่ใช่เรื่องที่ปกติแล้วนะคะ
สาเหตุอะไรคะมาจากดินโปดนะคะ
ดินโปดนั่นเองนะคะสาเหตุมาจากดินโปดยังไงหากได้รับการคืบหน้าหน่วยงานไหนจะออกมารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดในครั้งนี้ดิฉันมารินีจะรายงานสดวันนี้ขอจบการรายงานข่าว
สวยไง ไม่ใช่ค่ะพี่จะใช้ค่ะ มันเป็นระบบน้ำสีแดงเนี่ยค่ะอันนี้คือบริเวณห้องน้ำของเอ่อตึกโรงแรมที่พักที่โรงเรียนการป่าไม้จังหวัดแพร่ค่ะจะเป็นห้องน้ำแบบ แบบแบบ double นะคะ double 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 นะคะอ่างล้างหน้านี่จะเป็นแบบ triple นะคะจะมีน้องสามคนที่กำลังสีเขี้ยวกันอยู่ลูกกันขนาดเลยค่ะค่ะทางเราก็ขอจบการรายงานไว้ที่นี้หวังว่าพรุ่งนี้คงจะได้นำไปออกนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ เฮ้ยรีบเข้าห้องเร็วเดี๋ยวพี่เขาก็ไปถ่ายถึงห้องนอนหรอกตอนท่านอน
หันมาหน่อยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ
สวยอะค่ะไม่ต้องแอบถ่ายได้ไหมคะ
มามามา
หนึ่ง
ม่วนกัน อีบีเอากระป๋อง
สวัสดีครับ เราก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ
มาเร็ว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 ไข่ใจกินก้อนกินก้อนเดียวครับ
เออบ่ได้นะ
อันอย่างนี้ ฮะ น้ำแข็งใส่ก็
มีน้ำแข็งมาตึ้ง
ขอเกณฑ์เจ้า
เจ๊ นี่กินได้ก็บอกกินไม่ได้ก็แยกกิน
ซื้อมาเมื่อไรมามา
แต่แต่เดี๋ยวกินแล้วก็ต้องกลับแล้วนะ
โอ้มันดีกินไหมดีกินนี่นะ
ไปแล้วไปห้องน้ำมาเร็วๆพวกเราชาวไทยอย่ามานั่งใจนะ
กับคนอันคนอันนะมา
มาเร็วๆเร็วๆครับ
ดีกินเอาเถอะเลยเอาเราจะได้ของได้ก็
ไปแล้ว
เสียภาษีเส้นสองพันแปด
โอ้กับพ่อหวานรอนนะนี่แหละ
กา ขนาดเขาฮะเปิดเกือบสามพันปลายแล้วนะเดือนเดือนหนึ่ง
อืมแต่มันกับ
โคตรถ่ากิน
เออคุณครูบนศรีกับชัยพัฒน์นะคะ ไปที่บิ๊กซีเพื่อไปเสียภาษีแล้วก็ไปเอาป้าย ป้ายที่จะจัดค่ายนี่นะคะแล้วก็ปรากฏว่าหล่อนก็ใจดีนะคะ ไปบิ๊กซีก็เลยซื้อขนมหวานมาฝากอร่อยมากเลยค่ะ จะมาลองลองทานด้วยกันก็ได้นะคะเออเป็นเป็นวุ้นนะคะ เป็นวุ้นเป็นวุ้นแล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะชัยพัฒน์ไอ อ่ามีสลิมปนด้วยสีเขียวสีชมพูค่ะ อร่อยมากเลยจนกระทั่งดิฉันว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ยังต้องกลับมาชิมค่ะ
นี่คือป้ายของเรานะคะ
อ๋ออ๋อนี่เป็นป้ายของค่ายกลุ่มอ่าของค่ายของค่ายส่งเสริม แล้วก็พัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ค่ายสองโอโอเคเลยค่ะ
เจ็ดร้อย
ปรากฏว่าเจ็ดร้อยแล้วก็ที่คราวหน้าเราก็เอาแค่หมายเลขสองแปะใช่ไหมคะ
แล้วก็ นั่นแปะขอ
โอเค
โอ้นี่เห็นดู พืชสวนพืชโอ้ยเนาะ
อ๋อ นี่เท่าไหร่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเออก็โอเคนะคะ อ่าเดี๋ยวละที่ไหนนี่ร้านไหนนี่อย่าไปเนี่ยพอง
ร้านลูกศิษย์
แล้วลูกศิษย์แหมละใครนะ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ใครเหรอคะโอ้ขนมค่ะโค้ชขนมได้เลยอ่ะไอ้น้องมาภาพเร็ว
บอภาพ
เขาเนี่ยจะได้เออ
มันดีเลย
เป็นสลิมนะคะ สลิมผสมกับวุ้นค่ะ อร่อยน่ารับประทานมากค่ะ
มาบาทแล้ว
ตายแล้ว เสียมารยาทนิดนึงนะคะ
นิสัยเสีย
นิสัยเสียเลยค่ะเดี๋ยวสามารถจะ เพราะว่ามันมันขาว
มันพื้นขาวมันเลยบ่ได้ใส่สีหนักไง
มันก็มีแต่ตัวหนังสือไงล่ะเอาละเอาอีก
ตอนแรกอย่าไปจ้างเขาเขียนกัน
คือบนสี
จ้า ว่าไง
จะซื้อมาอีกนะคะ อยู่ที่ไหนนะคะบิ๊กซีใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ่าอยู่ที่บิ๊กซี อร่อยมากเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับเจ้าภาพวันนี้
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
และวันนี้ก็ต้องขอถือโอกาสลาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องมีภารกิจเยอะแยะ ภารกิจที่จะต้องไปก็คือออกจากนี่ปุ๊บก็มุ่งตรงไปที่เอ่ออะไรนะ อะไรนะฟไออะไรนะรถรถทัวร์ชื่ออะไรนะ
ถาวรฟาร์ม
ไม่ใช่ถาวรถาวรฟาร์มเหรอถาวรฟาร์ม เรียกไปเอาตั๋วนะคะสองใบ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ตอนกลางคืนประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า น ก็จะต้องเดินทางไปกรุงเทพแล้วก็จะกลับมาในวันอาทิตย์นะคะ เพื่อวันจันทร์จะต้องมาเริ่มต้นกับสำหรับงานต่อไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเอารถนะคะไปทำสี
เป็นอันนี้เหรอ
ที่ สี่แยกอะไรนะคะร่องฟองค่ะ
นึกว่าสนามบิน
<laughs> สี่แยกร่องฟองนะคะและจากนั้นก็จะ ขับอีแก่คันเล็กๆค่ะคือ Mazda Mazda ป้ายเชียงใหม่นะคะ ไปทำผมค่ะ และหลังจากนั้นก็จะพาลูกสาวไปสไลด์ผมค่ะเพราะหล่อนอยากจะ มีความสวยอยู่ติดตัวบ้างนิดหน่อยนะคะ
เหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ
เหมือนคุณแม่ค่ะและคุณแม่ก็ต้องขอสวยมากหน่อยนะคะเพราะว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วค่ะ
นี่หล่อนไปสไลด์ที่ไหน
โอ้โหมันเนี่ยอ๋อหล่อนบอกว่าจะไปสไลด์ผมที่สไปซ์ค่ะสไปซ์ใกล้ๆกับ ร้านสไปซ์ใกล้ๆกับไอ้นั่นน่ะที่ขายข้าวซอยเออเออนั่นแหละค่ะหล่อนว่าฝีมือดีก็ไม่รู้นะคะคุณแม่ก็จำเป็นต้องไปส่งหล่อนค่ะทั้งที่ก็ได้ห้ามปรามกันสุดฤทธิ์แล้วนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เปิงแล้วนะคะที่
เป็นลูกสาวใช่ไหม
แพ้ลูกสาวค่ะ
แม่มาถึงก่อนเดี๋ยว